สวัสดีครับผมครูเด่นเดชาวัตปัญญาดีนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนระบบรอกกันต่อในระบบรอกแบบ Compound Hauling และระบบ Complex Hauling นะครับซึ่ง เมื่อวานเราได้เรียนเกี่ยวกับ ระบบ Simple Hauling ไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเรียนอีกสองระบบ นะครับ ซึ่งตัวแรกนั้นเรามาเรียนเกี่ยวกับระบบ Compound ก่อนนะครับ ระบบที่สองนะครับต่อจากเมื่อวาน Compound ครับ Compound Hauling หรือว่าระบบ ซี เอ็ม นะครับ ซี เอ็ม <coughs> โดยระบบ ซี เอ็ม นั้นจะมีคำนิยามคือ คำนิยามของระบบ Compound Hauling นะครับอันนี้แก้ไขนะครับนี่อยู่ด้านหลังนะครับ Hauling นะครับ โอเคนะครับหรือว่าระบบ ซี เอ็ม โอเคนะครับไม่งงนะนี่ตัดออกนะครับ Compound Hauling หรือว่าระบบรอกแบบ ซี เอ็ม นะครับ คือคำนิยามของเขาได้แก่ ระบบ รอก ที่คำนิยามของระบบ Compound Hauling หรือระบบ ซี เอ็ม นั้นคือระบบรอกที่เคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันแต่ความเร็วไม่เท่ากันนะครับนี่คือระบบ คำนิยามของเขา ดังตัวอย่างนะครับ นี่คือน้ำหนักนะครับน้ำหนักนี่คือรอก P หนึ่ง P สองนะครับ ครับ นี่คือระบบรอก ครับนี่คือแรงดึงนะครับ นี่ระบบรอก แบบ Compound Hauling นะครับระบบรอกพวงนะครับ เคลื่อนที่ไปทิศทางเดียวกันนะครับโดย ครับเคลื่อนที่ไปทิศทางเดียวกันคือด้านบนนะครับ นี่คือการทำงานนะครับ ระบบนี้จะเคลื่อนที่ไปทิศทางเดียวกันคือขึ้นด้านบน ขึ้นด้านบนขึ้นด้านบนแต่ความเร็วของแต่ของรอกแต่ละตัวไม่เท่ากันนะครับสามตัวนี้นะนี่คือคำนิยาม รอกที่เคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกัน แต่ความเร็วไม่เท่ากันนะครับนี่คือระบบ Compound Hauling หรือว่า ซี เอ็ม นะครับต่อมาระบบนี้ นะครับเราลองมานับกัน ครับ โดยให้ ปลายทางนะครับเป็นแรงดึงที่หนึ่งนะครับ ระบบนี้จะชัดเจนแรงดึงที่หนึ่งนะครับ ผ่านมา รอกตัวแรกคือ รอก เคลื่อนที่นะครับหนึ่งตัวนะครับ เคลื่อนที่มาแรงดึงที่หนึ่งเป็นแรงดึงที่หนึ่งนะครับข้ามมาอีกฝั่งก็เป็นหนึ่ง โอเคนะครับ ผ่านมาแล้วนะครับ แรงดึงที่หนึ่งผ่านไปจนถึง ถึง angle ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ นำหนึ่งมาบวกกัน กับสอง ครับ หลังจากนั้นนะครับตรงนี้ แรงดึงที่หนึ่งบวกแรงดึงที่หนึ่งเป็นแรงเป็นเป็นสองแรงนะครับเป็นสองแรงเพราะฉะนั้นต่อจากตรงนี้ต่อจากรอกตัวแรกนะครับ มาดึงรอกตัวที่สองเรา ให้กำลังดึงตัวนี้เป็น กำลังดึงที่สองนะครับคือสองแรงนะครับก็คือสองแรงดึงขึ้นไปครับ ดึงไป ดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้นผ่านรอก เคลื่อนที่ หนึ่งตัวนะครับก็ ฝั่งละสองครับหนึ่ง สองนะครับต่อมาข้ามมาอีกฝั่งนึงก็ สองครับ ครับสอง ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับดึงขึ้นไปดึงขึ้นไปจนสุดถึง angle นะครับไม่มีตัวรับแล้วนะครับไม่มีตัวรับแล้ว เท่ากับแรงดึงที่สองก็ยังคงเป็นแรงดึงที่สองอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้สองแรงบวกสองแรงเท่ากับ สี่แรง ครับไม่งงนะครับสี่แรง <coughs> ถัดจากนั้น เราจะมาดึงรอกตัวที่สองมาขับรอกตัวที่สามนะครับโดยที่มีกำลังดึงที่สี่แรงครับสี่แรง เพราะฉะนั้นเมื่อแรงดึงสี่แรงดึงขึ้นไปนะครับดึงขึ้นไป ฝั่งนี้ก็สี่ ฝั่งนี้ก็สี่ ปลายทางไปถึงที่สุดที่ angle ก็คือ ฝั่งเดียวนะครับคือสี่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อสี่บวกสี่ครับสองบวกสอง สี่บวกสี่ นี่เท่ากับ แปดนะครับเพราะฉะนั้น นับแรงดึงไปทางที่แปดนะครับเป็นแรงดึงกำลังดึงที่แปดนะครับหรือว่า E เท่ากับแปดเพราะฉะนั้นการหาสูตรตอนนี้ค่า ไอ เอ็ม เอ คือค่าสมมติเรากำหนดให้อยู่แล้วว่าเป็นค่า เท่ากับ หนึ่งร้อยนะครับ ไอ เอ็ม เอ เท่ากับ หนึ่งร้อย ค่าสมมุตินะครับ ไอ เอ็ม เอ เท่ากับหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นเราอยากทราบว่า F นะครับอยากทราบว่า F เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ยกสูตรมาเลยครับยกสูตรมา F เท่ากับ W หาร E เพราะฉะนั้น จากข้อนี้ก็คือ หนึ่งร้อย หาร แปด หนึ่งร้อยหารแปดนะครับ ตัดง่ายตัดให้ง่ายก็คือ ตัดที่สองนะครับก็คือ สี่ หาร ห้าสิบ ตัดได้สองอีกทีหนึ่งครับก็คือ ยี่สิบห้า หารสองเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเท่ากับ สอง หนึ่ง สอง หายไป ครับ สอง สอง สี่นะครับห้าลบสี่เหลือหนึ่ง ใส่จุดเพิ่ม ศูนย์ ห้า ตัด ห้า สอง สิบครับ กับ สิบสองจุดห้า สิบสองจุดห้า เค จี เอฟ ครับเพราะฉะนั้น ค่าตัวนี้ คิดจากค่าสมมุติเวทหนึ่งร้อยนะครับทุกอย่างลงตัว ก็คือ เมื่อ F เท่ากับ สิบสองจุดห้า แรงดึงที่ F นะครับ ปลายปลายทางนะครับ เค จี เอฟ และ W เท่ากับ หนึ่งร้อย เค จี ไอ เอ็ม เอ นะครับ ระบบรอกนี้คือ ไอ เอ็ม เอ ของระบบรอกนี้คือ ระบบ แปด ต่อ หนึ่ง ระบบรอกของ ซี เอ็ม นะครับ คือคำนิยามของระบบรอกที่ทิศทางเดียวกัน แต่ความเร็วไม่เท่ากันนะครับ ระบบรอก แปดต่อหนึ่ง ซี เอ็ม นะครับ การหาก็คือแรงดึงที่ F ปลายทางเท่ากับ สิบสองจุดห้า เค จี เอฟ ครับ หารจากน้ำหนัก หนึ่งร้อย ครับ ครับสำหรับค่า ไอ เอ็ม เอ นี้มาจากค่า Idea Mechanical Advantage นะครับ ก็คือ <coughs> ค่าสมมุติหรือค่าที่นำมาคิดคำนวณเบื้องต้น หรือค่าในอุดมคติครับโดยส่วนใหญ่แล้วกำหนดให้ <coughs> มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่งร้อย กิโลนะครับ เป็นต้นนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการประเมินหรือการคิดคำนวณการรับน้ำหนักของวัตถุในเบื้องต้นได้นะครับ นี่คือค่าสมมติ นี่คือระบบรอกในระบบของ Compound Hauling นะครับ System นะครับ ระบบที่เห็นตอนนี้เราเขียนอยู่ แปดต่อหนึ่ง นะครับ รวมทั้งการคิดคำนวณนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามในคลิปต่อไปในระบบของ Complex อีกทีนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.